ถ้าคุณกำลังมองหาลู่ทางทำงานในต่างประเทศ ไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์ ไม่กำหนดอายุ ไม่ต้องการผลทดสอบภาษาอังกฤษ IELTS แล้วที่สำคัญคุณสามารถพาครอบครัวคู่สมรส รวมถึงลูกๆของคุณไปทำงานต่างประเทศกับคุณได้ด้วย ช่องของเรา ALP about story มีคำตอบให้คุณค่ะ
Welcome to Australia.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนเช่นเคยนะคะ กับช่อง ALP about story และก็ขอทักทายพี่ๆจากสปป.ลาวด้วยนะคะ สบายดี รวมถึงพี่ๆคนไทยที่ทำงานอยู่ณยังต่างประเทศทั่วโลกเลยค่ะ เช่นเคยค่ะวันนี้นะคะ จูนก็ยังพาพี่ๆเนี่ยไปอยู่ในทวีปยุโรป ก็บอกเลยว่าประเทศนี้เนี่ยเป็นประเทศที่เขาได้รับรางวัลประเทศที่ผู้คนมีความสุขมากที่สุดในโลกด้วย พี่ๆพอจะเดากันออกใช่ไหมคะว่าเป็นประเทศอะไร ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือประเทศฟินแลนด์ ซึ่งประเทศฟินแลนด์นะคะ เขาก็เป็นประเทศที่มีการศึกษาที่ดีแล้วก็ฟรีด้วยให้กับนักเรียนต่างชาติที่ไปอาศัยอยู่ที่นั่นนะคะ ตั้งแต่ระดับประถม ระดับมัธยม แล้วก็มีทุนการศึกษาต่างๆ มากมาย จูนก็เลยเห็นลู่ทางตรงนี้ก็มาทำข้อมูล แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าสิ่งที่จูนได้ทำเนี่ยเกิดจากการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูล เพื่อที่จะมาแชร์ลู่ทางและโอกาสให้กับพี่ๆ รวมถึงน้องๆ ทุกคนที่กำลังอยู่ในวัยเรียน จะได้มีแนวทางแล้วก็ไอเดียที่จะสานฝันของตนเอง ถ้าตั้งใจว่าจะไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศที่สำคัญนะคะ อย่าทิ้งภาษาอังกฤษเด็ดขาด พยายามหมั่นฝึกฝนภาษาอังกฤษอยู่เสมอนะคะ ไม่ต้องไปกลัวเลยว่าภาษาสำเนียงเราจะดีหรือไม่ดียังไง ขอให้เราพูด ขอให้เรามั่นใจแค่นั้นก็พอแล้ว ตอนนี้นะคะ หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกรวมถึงยุโรปแล้วก็ประเทศออสเตรเลียด้วย ก็ขาดแคลนแรงงานนะคะที่จะมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วนี่ก็ยังเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนเอเชียอย่างเราด้วยที่อยู่นอกสหภาพยุโรป ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยนะคะ พี่ๆจากสปป.ลาวก็ถ้ามีคุณสมบัติตรงตามที่เขาต้องการจูนก็สนับสนุนนะเชียร์ให้ลองสมัครดู มีลู่ทางโอกาสทางอาชีพ แล้วก็ในการสร้างตัวแล้วก็สร้างครอบครัวด้วย แล้วก็ตอนนี้นะประเทศอินเดียศรีลังกา แล้วก็รวมถึงฟิลิปปินส์เนี่ยคือเขาก็เตรียมความพร้อมจูนเลยรู้สึกว่าคนไทยเราอะเก่งทักษะฝีมือเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย แต่เพียงแค่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้หลากหลายนะคะเพราะอาจจะเป็นเว็บไซต์ที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะ จูนก็เลยได้ศึกษาหาข้อมูลมา แล้วก็นำมาแชร์ให้พี่ๆได้รับทราบทางช่องนี้กันนะคะ ครั้งนี้เนี่ยจูนจะแบ่งทำเป็นสัก 3 คลิปนะคะเพราะว่ากลัวว่ามันจะแน่นเกินไปในคลิปของประเทศฟินแลนด์เนี่ยอาชีพต่างๆมันหลากหลายมากๆเลย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับประเทศฟินแลนด์ให้มากขึ้นก่อนค่ะ ประเทศฟินแลนด์ตั้งอยู่ในแถบยุโรปเหนือ ติดกับประเทศสวีเดน นอร์เวย์ และรัสเซีย ซึ่งเป็นประเทศที่มีประชากรประมาณ 5.5 ล้านคนเท่านั้น แต่เป็นประเทศที่มีความสงบสุขมากๆ มีสวัสดิการด้านสุขภาพที่ดี และระบบการศึกษาที่ติด top ๆของโลก นอกจากนี้เนี่ย ที่นี่เขาก็มีภูมิทัศน์ที่สวยงามด้วยป่าไม้แล้วก็ทะเลสาบ ผู้คนฟินแลนด์มีวัฒนธรรมที่นับถือความสงบ ให้เกียรติผู้อื่น แล้วก็เน้นการอยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียม ในด้านเศรษฐกิจของฟินแลนด์เนี่ยเขามุ่งเน้นไปที่อุตสาหกรรม การผลิต เทคโนโลยี และการบริการ สินค้าส่งออกสำคัญสำคัญ อย่างเช่น อุปกรณ์ไอที เครื่องจักร และผลิตภัณฑ์จากไม้ รวมถึงการท่องเที่ยวก็มีบทบาทมากขึ้นในเศรษฐกิจของประเทศนี้ ถ้าเราพูดถึงในด้านการศึกษา แน่นอนว่าฟินแลนด์ได้รับการยอมรับว่าเป็นประเทศที่มีระบบการศึกษาที่ดีที่สุด โดยการเรียนการสอนเขาเนี่ยจะเน้นความคิดสร้างสรรค์ การเรียนฟรีตั้งแต่ระดับประถมถึงระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็มีทุนการศึกษามากมายให้กับนักเรียนต่างชาติด้วย ช่วยทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้เท่าเทียมกัน ภาษาหลักที่ใช้ในฟินแลนด์ก็คือ Finnish และ Swedish ที่สำคัญเลย 70%ของผู้คนที่นี่สามารถใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารในชีวิตประจำวันแล้วก็ในการทำงานได้ดีมากๆอีกด้วย แต่สิ่งที่ทำให้จูนเนี่ยก็ตกใจแล้วก็แอบสงสัยเหมือนกันว่า เพราะอะไรทำไมเขาถึงประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงานมาหลายปีแล้ว แต่ก็เป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นในหลายประเทศนะตอนนี้ เนื่องมาจากประชากรสูงวัยเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่อัตราการเกิดเนี่ยต่ำลง ส่งผลให้แรงงานในวัยทำงานลดลง ฟินแลนด์จึงหันมาเปิดรับแรงงานต่างชาติ เพื่อรองรับความต้องการในหลากหลายอุตสาหกรรม อย่างเช่น ทางด้านการแพทย์ สาธารณสุข เทคโนโลยี และก็การก่อสร้างเป็นต้น ต่อมาจูนก็จะพูดถึงข้อดีและสวัสดิการของแรงงานต่างชาติที่จะได้รับเมื่อไปทำงานอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ ข้อดีข้อที่ 1 แน่นอนว่าระยะเวลาในการที่เขาจะพิจารณาวีซ่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15 วัน และระยะเวลาวีซ่าที่พี่จะได้รับก็คือ 1 ปี นอกจากนี้พี่ๆก็สามารถต่อวีซ่าได้อีก 4 ปี ขึ้นอยู่กับสัญญาจ้างว่าได้ทำการตกลงกับนายจ้างว่าทำงานให้เขากี่ปีนะคะ ถ้าพี่ๆเนี่ยอยู่ในประเทศเขาทำงานที่ประเทศเขาเนี่ยถึง 5 ปี พี่ๆก็สามารถที่จะยื่นขอเป็น permanent resident หรือผู้อยู่อาศัยถาวรในประเทศนั้นได้ด้วยค่ะ ข้อดีข้อที่ 2 ที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือรายได้ ภาษีและก็ค่าครองชีพของที่ประเทศฟินแลนด์ ซึ่งประเทศฟินแลนด์เนี่ยเขาไม่ได้มีการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำนะคะ แต่ก็อยู่กับว่าเราเนี่ยจะมีการเจรจาต่อรองค่าตัวของเราเนี่ยความสามารถของเรากับนายจ้างอยู่ที่เท่าไหร่ เราสามารถต่อรองได้ในวันที่เราสัมภาษณ์งานกับนายจ้างจูนจะบอกพี่ๆอย่างนี้นะคะว่าการต่อรองราคาเนี่ยค่าตัวของเรานะคะและคุณสมบัติที่เรามีไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอาย เรามีสิทธิ์มีเสียงที่จะสามารถพูดคุยกับนายจ้าง ตกลงในสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายพึงพอใจ รายได้เฉลี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 ยูโรไปจนถึง 4,000 ยูโร แต่ถ้าพี่เนี่ยเป็นระดับผู้บริหารหรือว่ามีทักษะชั้นสูง พวก ICT AI พี่ๆก็สามารถที่จะได้ค่าแรงที่สูงขึ้นตามลำดับด้วยค่ะ รายได้ขั้นต่ำเฉลี่ยที่จูนบอกไปนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 90,000 บาท ไปจนถึง 150,000 บาทต่อเดือน ภาษีของประเทศฟินแลนด์นะคะ ถ้าเราเทียบกับประเทศไทยอ่ะ คือบางครั้งอ่ะเราเทียบกันไม่ได้เพราะว่า ต่างชาตินะคะ ระดับภาษีเขาสูงกว่า เพราะว่าเขาเอาเงินตรงภาษีเนี้ยมาหมุนเวียนในสวัสดิการที่คนในประเทศของเขาจะได้รับ อยากให้พี่ๆเปรียบเทียบกับประเทศอื่น อย่างเช่นประเทศออสเตรเลียที่จูนอยู่ จูนจะบอกว่าฟินแลนด์เนี่ยภาษียังน้อยกว่าประเทศออสเตรเลียจากประสบการณ์จูนนะ ภาษีของที่นี่เนี่ยเขาจะอยู่ที่ 20-30% ขึ้นอยู่กับรายได้ ถ้าเราได้รายได้มากแน่นอนว่าเราก็ต้องจ่ายภาษีสูงขึ้นตามลำดับนะคะสำหรับค่าครองชีพนะคะ ก็สิ่งที่เราต้องจ่ายเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องเช่าบ้านหรือหอพักอยู่ ค่ากินค่าเดินทางนะคะ โดยประมาณจะอยู่ที่ 600 ยูโรไปจนถึง 1,000 ยูโรต่อเดือน สำหรับการอาศัยทำงานอยู่ที่เมืองใหญ่เมืองหลวงนะคะ แต่ถ้าพี่ๆเนี่ยไปอยู่ตามชนบทแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็จะถูกลง ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์แล้วก็การประหยัดมัธยัสถ์ของพี่ๆด้วย ซึ่งอย่างจูนเนี่ยต้องประหยัดนะคะ เราจะได้มีเงินเก็บออมมากขึ้นนะ ก็จะอาศัยว่าเราจะทำกับข้าวกินเอง คดข้าวกินที่ทำงานนะคะทำหม้อนึงแล้วก็กินกันในครอบครัวนะประหยัดไปได้เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ข้อดีข้อที่ 3 พี่ๆบางคนอาจจะไม่ทราบว่าแรงงานต่างชาติเนี่ยจะได้รับสวัสดิการเหมือนกับที่คนฟินแลนด์ไหม จะบอกเลยว่าถ้าเรามาทำงานถือวีซ่าที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็มีการจ่ายภาษีที่ถูกต้องตามกฎหมาย เราจะได้สิทธิประโยชน์เช่นกันนะคะ ก็สิทธิแรกก็คือด้านสุขภาพ แรงงานต่างชาติก็จะได้รับเช่นกันนั่นคือระบบประกันสุขภาพ สิทธิด้านการศึกษา น้องๆนะคะ ที่ไปศึกษาเล่าเรียนที่นั่นหรือว่าพี่เนี่ยพาลูกๆของพี่ไปอยู่ด้วยนะที่ฟินแลนด์ น้องๆก็จะได้รับการศึกษาฟรี ระดับประถม มัธยม ส่วนระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยจูนไม่แน่ใจนะ แต่ที่จูนมั่นใจเลยก็คือว่ามหาวิทยาลัยเขามีทุนให้กับนักเรียนต่างชาติเยอะแยะมากมายไปหมด แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีด้วย ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราได้ scholarship แล้วก็มีโอกาสทำงานที่นั่น ถ้าได้นายจ้างที่สปอนเซอร์เท่ากับว่า ว้าว อนาคตไปได้อีกไกลเลยค่ะสำหรับสิทธิด้านสวัสดิการ สวัสดิภาพของแรงงานต่างชาตินะคะ แน่นอนว่าเขาก็จะได้ลาพักร้อน ลาป่วย ผู้หญิงก็จะได้ลาคลอดลูก ข้อดีข้อที่ 4 ประเทศฟินแลนด์เนี่ยเขามีกฎกำหนดไว้ว่าแต่ละสัปดาห์จะต้องทำงานไม่เกิน 40 ชั่วโมง เพื่อที่จะได้มีเวลาพักผ่อน ได้มีเวลาผ่อนคลาย ได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่เราอยากจะเป็น แล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัวด้วยค่ะ ข้อดีข้อที่ 5 ที่จูนชอบมากๆเลยคือ ถ้าพี่ๆได้วีซ่าทำงานนะคะของประเทศฟินแลนด์ พี่ๆสามารถพาคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมาย ภรรยาสามีแล้วก็ลูกๆของพี่เนี่ยไปยังประเทศฟินแลนด์ได้ด้วย คู่สมรสของพี่สามารถทำงาน full time เต็มเวลา เท่ากับว่าครอบครัวก็จะสามารถมีรายได้เป็น 2 เท่า แล้วที่สำคัญเลยนะคะ เขาก็จะมีคอร์สเรียนภาษา Finnish แล้วก็ Swedish ฟรี ก็สามารถเลือกตามวันหยุดตามเวลาที่เหมาะสมได้เลย จูนรู้สึกว่าภาษาที่ 2 ที่3ถ้าเขามีให้เราเรียนฟรีอย่างเงี้ยสำหรับจูนจูนชอบนะ มันเป็นอะไรที่ภาษีกับเรา แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาฟรี เราก็ต้องนะกอบโกยไว้ก่อน ปัจจุบันนี้นะคะ เขาก็ต้องการแรงงานจำนวนมาก โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆนะคะ ก็คือ unskilled, semi skill แล้วก็ high skill เดี๋ยวจูนก็จะมาแจกแจงตามแต่ละหมวดหมู่ให้ฟังนะคะ ก็จะมาเริ่มกันที่หมวดแรกกลุ่ม unskilled ก็คือผู้ที่ทำงานในสาขาอาชีพที่ไม่ได้ต้องใช้ทักษะอะไรมากมาย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นะคะ อย่างเช่น พนักงานทำความสะอาด แม่ครัวในร้านอาหาร พนักงานในร้านฟาสต์ฟู้ด พนักงานโรงแรม อย่างเช่น bellboy, door person, housekeeping พนักงานล้างจาน พนักงานโรงงาน พนักงานคลังสินค้า พนักงานจัดของ ช่างก่อสร้างทั่วไป และผู้ช่วยในภาคเกษตรเป็นต้น กลุ่มต่อมาจะเรียกว่า semi skill job ตำแหน่งนี้ก็คือต้องการทักษะขั้นพื้นฐาน หรือต้องมีประสบการณ์เบื้องต้น อย่างเช่น พนักงานร้านอาหาร ที่ต้องใช้ทักษะในการพูดคุย ในการสื่อสารกับลูกค้าดีลกับลูกค้าเมื่อมีปัญหาต่างๆนะคะบาริสต้า ช่างไฟ ช่างเทคนิค พนักงานโลจิสติก พนักงานคลังสินค้า พนักงานร้านขายของ พนักงานบริการลูกค้า ช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ คนขับรถบรรทุก และกลุ่มสุดท้ายก็คือ High Skill Job ตำแหน่งนี้ต้องบอกเลยว่าต้องใช้ทักษะเฉพาะทางสูงนะคะ อย่างเช่นแน่นอนว่าวิศวกรทุกๆ สาขา โดยเฉพาะวิศวกรซอฟต์แวร์ วิศวกรพลังงานทดแทน นักโปรแกรมเมอร์ software developer รวมถึง Cyber Security และอื่นมากมายเกี่ยวกับโปรแกรมนะคะ แพทย์ หมอ พยาบาล นักวิเคราะห์ข้อมูล วิศวกรโครงสร้าง นักวิจัย Research คุณครูในระดับต่างๆ นักบัญชี Finance Data Analysis ผู้จัดการโครงการหรือว่า Project Management ต่างๆ นะคะ พี่ๆ ก็ได้พอมีไอเดียใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มของทักษะประเภทไหนสำหรับจูนนะจูนขอพูดในมุมมองของจูนจูนจะไม่ได้ทำร้ายน้ำใจหรือหักน้ำใจพี่นะคะ แต่อันนี้คือเราก็ต้องพูดให้ชัดเจนแล้วก็ไม่อยากให้ทำให้พี่ผิดหวังนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวของจูนเนี่ยจูนมองว่างานที่เป็น unskilled หรืองานที่ไม่ต้องการใช้ทักษะอะไรมากมาย แล้วก็ไม่มีประสบการณ์เนี่ยจูนมองว่าลู่ทางทำงานในต่างประเทศอาจจะยากแล้วก็เป็นไปได้น้อยมากๆ ถ้าเทียบกับผู้ที่มี semi skill หรือว่า high skill นะคะ รวมถึงระดับภาษาอังกฤษที่เราจะต้องได้ด้วย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ต้องการผลภาษาอังกฤษ IELTS แต่ระดับภาษาของพี่ก็ควรจะอยู่ใน intermediate ในส่วนระดับภาษาเนี่ยจูนไม่ได้กังวลเลยนะ เพราะว่า เราสามารถที่จะเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาไปได้ ปัจจัยสำคัญหนึ่งที่จะต้องแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะว่าถ้าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ไม่มีทักษะอาชีพเฉพาะด้านนะการแข่งขันเนี่ยในตลาดแรงงานจะสูงมากๆ โดยเฉพาะในประเทศยุโรปนะคะเขาได้มีข้อตกลงสนธิสัญญากันเรื่องการจ้างงาน เขาจะต้องให้แรงงานจากสหภาพยุโรปประเทศยุโรปของเขาเนี่ยมาทำงานก่อน เพื่อเป็นการที่เสรีทางด้านการเคลื่อนย้ายแรงงาน แต่ในกรณีที่เขาเนี่ยไม่สามารถหาแรงงานจากสหภาพยุโรปได้ เขาก็ยินดีที่จะสปอนเซอร์เรามาทำงานที่ประเทศฟินแลนด์นั่นเองค่ะ แต่ว่าพี่ๆอย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปนะสำหรับพี่ๆที่ไม่ได้มีทักษะอาชีพเฉพาะด้านเนี่ย เพราะว่าทางกรมการจัดหางานนะที่จูนได้ทำข้อมูลมาเนี่ยเขาได้ส่งแรงงานไทยไปทำงานเก็บผลไม้ตามฤดูกาล seasonal work ที่ประเทศฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนทุกปีเลย ก็เดี๋ยวจูนจะแปะลิงก์ของกรมการจัดหางานไว้ให้พี่ๆจะได้หมั่นเข้าไปดู ทั้งนี้ทั้งนั้นจูนก็จะช่วยอัปเดตทางช่องของจูนอยู่เรื่อยๆสำหรับพี่ๆที่มีทักษะวิชาชีพในระดับ semi skills แล้วก็ high skill เฉพาะด้านเฉพาะทาง อย่าพลาดติดตามจูนนะคะในคลิปหน้า ตอนนี้เนี่ยจูนต้องขอรวบรวมข้อมูลให้มากขึ้นก่อน แล้วอย่างจูนต้องขออภัยจริงๆว่าจูนก็ทำงานประจำแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะพี่ๆทุกคนจูนไม่ได้เป็นเอเจนซี่แล้วโปรดระวังมิจฉาชีพมาหลอกลวงพาพี่ๆไปทำงานณยังต่างประเทศ แล้วก็สัปดาห์หน้าอย่าลืมมาตามนัดของเรานะคะ จูนจะมาอัปเดตลู่ทางการทำงานในต่างประเทศเช่นเคย ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่อง ALP about story แล้วที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย พี่ๆจะได้ไม่พลาดเวลาจูนอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ขอให้พี่ทุกคนมีความสุข ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เจอไม่ว่ามันจะหนักหนาแค่ไหน แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ